ประกอบพิธีทางศาสนาพร้อมกัน
ยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ท่าน นายอำเภอ Hakna Kham Muang และแขกผู้มีเกียรติพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนพระราชทานเพลิงศพ ของท่านพระครู ธีรคุณสุนทรหรือหลวงพ่อทองใส การแสดงธรรมจึงขอ เป็นการแสดงเพื่อแสดงความเคารพคารวะ แด่ท่านพระครูธีรคุณสุนทร ด้วยในโอกาสเดียวกัน เมื่อสักครู่นี้ อาตมาภาพได้ บุญเป็นการสั่งสมบุญอย่างหนึ่ง กล่าวให้เห็นได้ง่ายว่า จาก ปริจาคาช่วยงาน
ทอดด้านหน้าอาสนสงฆ์ตามลำดับ นายสิทธิพงศ์ นายกองค์การนายกสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์ สี่ คุณบุครา พลเจียงสารอง เรียนเชิญกลับเข้าที่รับรองตามลำดับ
ธีรคุณสุนทร ทองใส กตปุญโญ อดีตที่ปรึกษาคณะเจ้าคณะอำเภอคำม่วง และเจ้าอาวาสวัดป่าภูผักหวาน ณ เมรุชั่วคราววัดป่าภูผักหวานอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันจันทร์ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทาน หีบเชิงชายประกอบศพ ณ ศาลาการเปรียญวัดป่าภูผักหวาน
ตรงกับวันแรมสี่ค่ำปีวอก ณ บ้านค่ายลูกเสือ นามเดิมเรียกบ้านนาคาม เนื่องจากกั้นเขื่อนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอก
ภาคเก้าวัดประชานิยมจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ ก้าวกราบอาราธนาพระเดชพระคุณได้เมตตาพิจารณาผ้าไตรบางสกุลไตร แต่ผู้มีเกียรติวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับหลังจากท่านประธานในพิธีประกอบ การพระราชทานเพลิงเสร็จ นิมนต์พระที่สวด
มานังวายังยังวาปนาลาภตาสมิงสมัยเยภาโส โห ติอวิเค โป โห ติเยวาปนาตาสมิงสมัยเย อันเย ติอธิปเต จัสโอปันนาอโล คันโท เวทนา คันโท สังฆเต นา คตาปัจจุปันนังอาชา ตังวา มเห ทาวาโอ ลาลิกังวาโส ลังวาเน นังวาปะเน ตังวายังทุ เล วา สติโร ปะ คันโท สังฆโห สังฆโหสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตโพคลปัญญาติ ตาวตาโพคลานังโพคลปังโพปะทังโนอโลปะทังโนปริหารทังโนอปริหารลาคณาปะโพ ปุโตจโนโคตลโพพโยปะละโนอภโยปะละโน ภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปริป นะโกหะเลปิโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโน อุปลาปฏิลานิกันทปลัม เสนาตินาเหวังวาตาเว อาทากาหิเนกหังหันติโก โล อุปลัมปฏิลาติกันทปลัม เสนาเตนะวัตเลวาตาเปโย สติกาโถปรมาโถตโตโส โบ ทะโล อุปลัมปฏิลาติกันทปลัม เสนาติเม จา เยเกติกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูล เยวะปนะกุศลมูลาสัพเพเตธัมมากุศล เยเกติกุศล ธรรมาสัพเพเตกุศลมูเล